สวัสดีครับผมมาลองเสียง preamp นะครับของ Gas Sound American Sound ครับเป็นรุ่น THOEBE นะครับผมเนี่ยนะฮะ อันนี้เป็นลูกค้าฝากขายนะครับ เป็นไฟร้อยนะครับเดิมๆนะครับ USA นะฮะตัวนี้นะฮะ power amp ที่ใช้เป็น PT Audio ครับรุ่น Nova นะฮะ เนี่ยนะฮะตัวนี้นะฮะ นี่ gain volume นะฮะลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับนี่นะฮะ เนี่ยนะฮะ ลำโพงที่ใช้ลองเป็นWharfedale ครับ Diamond 9.1 คู่นี้นะฮะ
风雪落天
ดีมากนะ ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์ Facebook ครับ ช่องทางการติดต่อครับ ร้านเปิด9โมงครึ่งปิด5โมงเย็น ร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับนี่นะฮะ
自古红
เดี๋ยวมาดูลูกเล่นของตัว preamp THOEBE Glass Sound American Sound นะครับ อันนี้ลดเสียงเพิ่มเสียงนะ อันนี้ power on on off นะฮะ ปิดเปิดปิดเครื่องนะฮะ อันนี้ก็จะมีปรับchannel A B นะครับ
人
เนี่ยนะอ่ะ
心，
เนี่ยนะฮะ ด้านซ้ายขวานะครับ
谁知明日事，
เนี่ยนะฮะ อันนี้แหลมนะฮะ อันนี้เบส
朝望
เนี่ยนะฮะ ปรับได้อ่ะโยกไปตรงกลางครับแฟลต
歌声与君
นี่นะฮะนี่ treble ข้างหนึ่งครับ
何日再
เนี่ยนะฮะ
重提？
เอามากเอาน้อยลูกค้าปรับได้นะครับ
君不问曲项向，
เนี่ยนะฮะ อันนี้ปรับ balance ซ้ายขวาครับ
下皆
เนี่ยนะฮะ balance ซ้ายขวา
英雄
เนี่ยนะฮะ ใช้งานได้ปกติ นะฮะ อันนี้ก็ปรับinput
人
เนี่ยฮะ input ตอนนี้ต่อช่อง AUX 1นะฮะ นี่นะฮะ
是。
อันนี้ก็สเตอริโอนะฮะ ปรับได้นะครับตรงนี้ เนี่ยนะครับ เสียงดีมากนะฮะ volume นะฮะ นี่นะครับ นี่ปรับแหลมปรับเบสได้นะฮะ ลูกค้าเอามากเอาน้อยปรับได้เลยนะฮะ นี่นะ ครับ
Ain't no sunshine when she's gone.
สภาพโดยรวมถือว่าสวยครับตัวนี้ นะฮะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูด้านหลังครับ นี่นะฮะ
It's not warm when she's away.
ทุก input นะฮะใช้งานได้หมดนะครับ ลองหมดแล้วนะฮะ โอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากๆครับขอบคุณครับ
Ain't no sunshine.